สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพามาชมนะคะ เจ้าต้นเสน่ห์จันเขียวนะคะ เสน่ห์จันเขียววันนี้คุณยาย ต้นนี้นะคะ จากกระถางนี้เดี๋ยวคุณยายจะขยายกระถางนะ เพราะว่ากระถางมันเล็ก คุณยายจะขยายเป็นกระถางใหญ่นะคะ เพราะว่าอันนี้คุณยาย ปลูกจากการตัดยอดมันนะ ตัดยอด พอตัดยอดเสร็จแล้วเอามาใส่กระถางไว้มันก็งามนะ ใบใหญ่มากเลยอะ ใบใหญ่มากเลยเสน่ห์จันเขียวนะ แล้วก็อันนี้คุณยายจะเล่าว่า อันเนี้ยที่คุณยายตัดยอดไปนะ ตัดยอดไปปลูก ตัดยอดจากตรงนี้แล้วก็มาเป็นต้นนี้นะ มาเป็นต้นเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวคุณยายจะนี่ พอตัดยอด ไปเสร็จแล้วเหลือแต่ตอไว้นะ มันก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมาเนี่ย ต้นใหม่ขึ้นมา อันนี้ประมาณ3 เดือนนะ ประมาณ3 เดือน นะคะ ต้นใหม่ขึ้นมาได้2 ต้นนะ เดี๋ยวคุณยายจะเอาไปปลูกด้วยนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าต้นนี้มันก็ใหญ่แล้วนะ ใหญ่แล้ว มันจะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เสน่ห์จันทร์เขียวนะ หอมยันใบเลยนะคะ ก้านใบ ก้านใบแล้วก็ใบมันนะหอมมากเลยนะคะ เห็นไหม ก้านจะเป็นสีเขียวนะคะ ใบก็จะเป็นสีเขียว เขียวหมดเลย ริ้วทางอะไรก็จะเป็นสีเขียวหมดเลย ค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะปลูกแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็ตัดออกมาแล้วนะ ตัดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอารากมันออก ตัดรากทิ้งไปเลยนะ ตัดรากทิ้งให้ แต่ต้องให้มันติดรากออกมาแบบนี้นะคะ ติดรากออกมาแบบนี้นะ โอเค อันนี้แล้วก็อันนี้กระถางเดิมนะคะ กระถางเดิมแล้วก็เก็บไว้นะ เก็บไว้ได้1 ต้นนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่2ก็จะเป็นต้นที่2โอเคจ้าเพื่อนๆ ปลูกเสร็จแล้วนะ อันนี้ใส่กระถาง15 นิ้วนะ 15 นิ้วใหญ่แล้วนะ เจ้าต้นใหญ่นี้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนกระถางนะคะ เวลานั้นแล้วก็ มันจะรับน้ำไม่ได้เท่าที่ควรนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาลมมามันก็กระถางก็จะล้มนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนให้เป็นกระถางใหญ่ ให้มันรับกับน้ำหนักของต้นได้นะ นะคะ แล้วก็ถ้ายิ่งกระถางใหญ่นะคะ ก็จะเจริญเติบโตแล้วก็จะใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ใบจะสวยกว่านี้อีกนะคะ ใส่ปุ๋ยได้หมดเลยค่ะ ปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะ ให้มันเป็นอินทรีย์วัตถุไว้นะคะ อันนี้แยกออกมาได้อีกหนึ่งกระถางนะ จากหนึ่งต้นนะคะ ตอนนี้เราก็ได้3 ต้นแล้วนะ ได้3 กระถางแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นดั้งเดิมของเขานะ เดี๋ยวเขาก็เจริญเติบโตแล้วก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่ได้นะ พวกนี้อันนี้ออกรู้สึกว่า มันจะออกดอกกันนะคะ ออกดอกแล้วดอกก็จะเป็นสีเขียวนะ ดอกก็จะเป็นสีเขียวด้วย ใบสีเขียวก้านสีเขียวนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะ เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ วิธีการปลูกต้นไม้ที่จะให้ต้นตรงนะคะ ต้นตรงอย่างนี้นะ พวกที่เป็นพุ่มที่จะให้ต้นตรงที่อยู่ในกระถางนะ แล้วเขาให้กลับทุกวันเลยนะ กลับด้านมัน กลับด้านมันเพราะว่า อันนี้นะต้นไม้เนี่ยมันจะวิ่งหาอากาศนะคะวิ่งหาอากาศนะ ถ้าเราปล่อยไว้โดยที่เราไม่กลับหมุนมันบ้างเนี้ย มันก็จะเอ็นไปหาอากาศทำให้ลำต้นเอ็นได้นะ เวลาอยู่ในกระถางนะ เราก็พยายามกลับซ้ายกลับขวาบ้างนะ เพื่อต้นมันจะได้ตรงแล้วก็เป็นพุ่มสวยงามนะคะ ค่ะ วันนี้คุณยายพามาปลูกนะคะ เจ้าต้นเสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ เสน่ห์จันทร์เขียว มีจันทร์ขาวจันทร์แดงจันทร์ดำนะ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์เขียว จากมี1ต้นตอนนี้คุณยายมี3ต้นแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ